ไปจิ้มน้ำพริกอร่อยมากนะครับ เนี่ยครับมะพร้าว3 ปีนี้ออกลูกแล้วนะครับเห็นไหมครับและที่สำคัญนะครับ ข้างนอกอากาศร้อนแต่ข้างในอากาศเย็นมากๆเลยนะครับโอ้ย แล้วลมดูสิครับคุณผู้ชม ลมพัดใบไม้แบบเขียวๆเลยนะครับแหม เป็นซุ้มเลยนะครับ อนาคตต่อไปนี่เนาะ ถ้ามันโตขึ้นนี่นะครับคุณผู้ชมเราเดินไปก็จะบรรยากาศก็จะเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ ตอนแรงๆนี่เขาก็ไม่เกิดหรอกเนาะนะครับ แต่ว่าพอได้ฝนเนาะครับ เนี่ยหนอนนี้อย่างอ้วนเลยนะนี่นะ สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านสวนน้อยนะครับ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชมครับ ผมพาคุณผู้ชมมาดูสวนตาเราะนะครับ สวนตาเราะที่ ลูกชายของท่านนะครับ ได้ปลูกต้นไม้ไว้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือนี่ครับคุณผู้ชม อันนี้ต้นยางนานะครับ ยางนายางนายางนา3ต้นจากนั้นก็จะมีมะพร้าวนะครับ ยางนากับมะพร้าวนี่ปลูกพร้อมกันนะครับ อายุท่านบอกว่า3 ปีนะครับ โอ้โหออกลูกแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ เห็นไหมครับ มะพร้าว3 ปีออกลูกแล้ว ผมไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับ ที่มีการปลูกต้นยางนานะครับ สลับกับต้นมะพร้าวนะครับ อันนี้นะครับเป็นดั้งเดิมจริงๆนี่เป็นที่นานะครับ ท่านก็ดันดินเข้ามานะครับ นี่ครับเป็นที่นาดันดินขึ้นมาปั๊บปุ๊บครับ ทีนี้ ระยะนี้ก็ประมาณสัก 5-6 เมตรเองนะครับคุณผู้ชมนะครับ 5-6 เมตรแล้วก็จะมีการปลูกนะครับ มีต้นมะพร้าวนะครับ มีต้นยางนาดังที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่นะครับ โอ้โหสวยนะครับ ข้างล่างก็จะมีกระเจียวด้วยครับ ผมประทับใจมากนะครับอดใจไม่ได้เลยมาเห็นแล้วโอ้โห แหม นะครับ ก็ขอ อนุญาตท่านนะครับ มาถ่ายภาพนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ที่สนใจด้านการเกษตรนะครับ หรือว่าสนใจพวกต้นไม้ป่ายางนานะครับ รวมถึงมะพร้าวดอกกระเจียวต่างๆนะครับ เอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับคุณผู้ชมครับครับ ต้นยางนา3 ปีมะพร้าว3 ปีนะครับ กระเจียวอุ้มมีออกดอกด้วยครับนี่ เห็นกันจะๆเลยครับคุณผู้ชมนี่นี่นี่ดอกกระเจียวนี่นะครับ โอ้โห สวยๆเลยนะครับนี่ เนี่ยเก็บไปกินได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยไปจิ้มน้ำพริกอร่อยมากนะครับ เนี่ยครับมะพร้าว3 ปีนี้ออกลูกแล้วนะครับเห็นไหมครับ โอ้โห และที่สำคัญนะครับ ข้างนอกอากาศร้อนแต่ข้างในอากาศเย็นมากๆเลยนะครับโอ้ย แล้วลมดูสิครับคุณผู้ชม ลมพัดใบไม้แบบเขียวๆเลยนะครับแหม ผมว่าใครก็ตามแต่ที่มาตรงนี้ชอบเหมือนผมแน่นอนนะครับ แล้วข้างล่างนะครับ เป็นคลองไส้ไก่นะครับคุณผู้ชม เนี่ย อันนั้นก็เป็นทำนาข้าวเนาะ ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมีการปลูกไผ่อีกนะครับ อันนั้นไปที่เก็บฟางนะครับ ท่านเลี้ยงวัวด้วยนะครับโอ้โหครบองค์ประกอบเลยนะครับ เนี่ยถ้าฝนตกชุกๆจะอาจจะได้กินเห็ดอีกนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ปลูกดอกกระเจียวมีระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับอยู่ระหว่างกลาง คือพูดง่ายๆคือน้ำหมุนออกมานี่ได้หมดทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นยางนายางนาก็สวยนะ เนี่ยครับ3 ปีครับคุณผู้ชม ความสูงอยู่ที่ประมาณสัก 5-6 เมตรเลยนะครับ ต้นยางนาของท่านครับ สวนตาเลาะนะครับ สวนตาเลาะ มีชื่อสวนด้วยนะครับ สวนชื่อว่า บ้านฟ้าใสไร่เปรี่ยมศุกนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่ตั้งชื่อได้อย่างสวยงามนะครับ ครับ ฝั่งนู้นก็จะมีปลูกต้นยางนานะครับเห็นไหมครับเป็นทิวแถวเลยเดี๋ยวผมจะเดินไปดูนะครับ ไปดูเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ อันนี้ท่านเพิ่งขยับขยายออกมานะครับเห็นไหมครับ อันเนี้ยนะครับ เป็นต้นดอกกระเจียวนะครับนี่เห็นไหมครับ สวยๆเลยนะครับอ๋อนี่มีหมากด้วยครับคุณผู้ชม เนี่ยเป็นต้นหมากนะครับ มีหมากแทรกมาด้วย เคียงคู่กับต้นยางนานะครับ ต้นยางนาก็สวย ต้นหมากก็สวย ต้นมะพร้าวก็สวยโอ้โหคุณผู้ชมดูดีไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ โอ้ยสมชื่อครับ สมชื่อไร่ บ้านฟ้าใสไร่เปี่ยมสุขนะครับ นี่ โอ้โหต้นยางนาต้นนี้ใหญ่เนาะเนี่ย3 ปีนะครับนี่นะครับ ผมเอามือกำนี่ผมกำไม่รอบเลยนะนี่นะเห็นไหมครับ ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ ดูความสูงของเขานะครับ นี่ สวยงามครับคุณผู้ชมครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ไอ้นี่ถือว่าสุดยอดสุดยอดครับนี่ แต่ต้นงามๆเลยนะครับ พอดีวันนี้นะครับ ผมมาถ่าย MV กับคุณครูรักนะครับ ซึ่ง เป็น คนที่ชอบนะครับในธรรมชาติเหมือนกันนะครับ พากันมาตรงนี้นะครับ มาถ่าย MV ท่านจะมีผลงานเพลงด้วยนะครับ ลงในช่องของท่านนะครับช่อง YouTube คนโลโซบ้านนอกนะครับ ผมก็เลย ได้มีโอกาสมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่ญาติของท่านนะครับนี่ครับ โอ้โหอันนี้ต้นใหญ่ๆเลยนะครับสองต้นแต่ว่าอีกสักหน่อยคงจะออกลูกนะครับ ตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ วันนี้ก็จะมีการปลูกต้นไม้ด้วยนะครับคุณผู้ชม เป็นต้นสักนะครับ แล้วก็ต้นยางนานะครับ โซนนี้นะครับเป็นโซนด้านหน้าของสวนนะครับ ที่ท่านได้ขุดสระไว้นะครับ รวมไปถึงมีการ ปลูกมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีกล้วยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ครับ ทิวแถวที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะมีต้นไม้หลายชนิดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะครับ อันนี้จะเป็น โชคอนันต์นะนี่ <laughs> บ้านผมก็มีนะครับโชคอนันต์นี่สวยนะครับลูกใหญ่ๆเลย นี่ครับ ครับมีหลายลูกนะนี่นะครับหนึ่งลูกหนึ่งตรงนู้นหนึ่งครับ ครับเห็นครับ อันนี้ก็จะมีมะม่วงนะครับ มี ต้นกล้วยนะครับ อุ้ยคุณผู้ชมครับนี่ มันจะมีรังนกด้วยอุ้ยนี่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 ครับ มีตัวหรือเปล่า น่าจะออกไปแล้วนะครับ เป็นรังเก่าของเขานะครับ นะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีการปลูกมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีการปลูกกล้วยด้วยนะครับ กล้วยนี่จะข้างถนนนี่จะมีแต่กล้วยเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ เห็นไหมครับนี่ โอ้ นี่ครับ กำลังปลีใหญ่ๆเลยนะครับนี่ อีกหน่อยก็จะออกลูกมานะครับ โอ้ มีไปสุดทางเลยนะครับกล้วย ก็ถือว่าเป็นการทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ปลูกหลายอย่างนะครับที่ ท่านต้องการนะครับ หน่อไม้ครับคุณผู้ชมครับนู่น นี่ต้นหน่อใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ปลูกไว้สองกอนี่นะครับ สูงจากน้ำมากๆเลยนะครับ แต่มันก็ออก หน่อเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่ามัน ได้ฝนเนาะ ได้ฝนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหน่อใกล้ๆนะครับ โอ้ยคุณผู้ชมครับนี่ครับได้บรรยากาศเลย ตอนเย็นๆเนาะมานั่งชิวๆตรงนี้นะครับ เครื่องดื่มเย็นๆเนาะโอ้โหสุดยอดครับอ่ะนี่มาดูหน่อไม้นะครับนี่ครับ ตอนแรงๆนี่เขาก็ไม่เกิดหรอกเนาะนะครับ แต่ว่าพอได้ฝนเนาะครับครับ เนี่ยหน่อนี้อย่างอ้วนเลยนะนี่นะ ก็จะออกมาเรื่อยๆเลยนะครับเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้างนะครับอู้อันนี้เขาทะลุทะลวง เห็นไหมครับ ทะลุทะลวงไอ้ ดินขึ้นมาเลยนะครับนี่โอ้โหเนี่ย อ่ะเราปลูกอะไรเราก็ได้กินอันนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ อยากได้ หน่อไม้ก็ต้องปลูกต้นไผ่ไว้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับนี่หน่อนึงครับคุณผู้ชมครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทิวแถวยางนานะครับ อันนี้น่าจะปลูกที่หลังเนาะทิวแถวยางนาที่อยู่ด้านหน้านะครับ นี่ครับเป็นทิวแถวยางนานะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ บริเวณทางเข้าสวนนะครับนี่ครับ สวยๆเลยครับคุณผู้ชมครับอุ้ยต่อไปนะมันโตขึ้นมานี่ไม่ต้องห่วง <laughs> มีเห็ดให้เก็บอย่างแน่นอนนะครับ ต้นไม้แล้วก็จะได้เนื้อไม้เนาะนะครับถ้าเราตัดเนาะแต่ถ้าเราไม่ตัดเราก็จะได้ออกซิเจนนะครับสวยๆเลยนะครับ ตรงนู้นก็จะมีหน่อไม้ด้วยนะเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ปลูกไว้นะครับ บริเวณข้างๆนี่เนาะ ดูปลูกท่านปลูกไว้ริมๆเลยเนาะนี่ครับ เนี่ยถ้ารากมันยึดก็จะทำให้ ดินไม่ทรุดลงไปนะครับ ก็จะเป็นผลดีอีกเพราะว่ารากของต้นไม้มันจะช่วยยึดเกาะหน้าดินเอาไว้นะครับ ครับ นี่โอ้งามๆทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชม อย่างที่บอกครับวันนี้เรามาถ่าย MV นะครับนี่ก็จะมีพระเอกมีนางเอกนี่นางเอกกับพระเอกครับ <laughs> กำลังพักยกอยู่นะพักช่วงอยู่นะครับ หน่อใหญ่ๆเลยนะครับ มาดูโซนตรงนี้ครับคุณผู้ชมนี่ อันนี้จะมีการเลี้ยงวัวนะครับ มันขี้เยอะๆก็มาตากข้างนอกนะครับให้มันแห้งเนาะ อ่ะนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นโซนที่มาบรรจบกับ ช่วงแรกที่ผมได้ถ่ายไปเนาะนะครับนี่ครับ ก็ต้นใหญ่นะครับนี่ เห็นไหมครับ มีต้นเพกาด้วยครับคุณผู้ชม นี่ ต้นเพกาต้นยางนานะครับ เพกา2ต้นนะครับยางนา1ต้น ตรงนี้เพกา1ต้น แล้วก็มายางนาอีก1ต้นนะครับสวยๆนี่มีต้นสักด้วยครับคุณผู้ชมนี่ เห็นไหมครับนี่มีต้นสัก นี่ต้นสักก็ถือว่าเติบโตเลยนะครับ ใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่ใบสวยนะครับ โอ้โห4 เมตรครับต้นนี้ นี่โอ้ใบงามๆมาก มันงามมากนะใบปกติมันไม่ใบใหญ่ขนาดนี้นะครับใบยางนา อันนี้คือมันอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ มารอบสองนี่ เจ้าของท่านกำลัง ปลูกอะไรครับแม่นี่
ภาษาเขมรเขาเรียกว่า ผักเปราะ
ผักเปราะนะครับ
จ้าเปราะ
นี่ครับนี่ครับนี่ท่านกำลังปลูกอยู่นี่ครับผักเปราะผักเปราะนี่ เรียกว่าผักเปราะนะครับ ภาษาเขมรถิ่นไทยนะครับ เดี๋ยวดมดูนะครับ
นั่นแหละกระเจียว
อันนี้ดอกกระเจียว <laughs> เป็นดอกกระเจียวครับนี่อันนี้ นี่ครับ นี่ครับกำลังปลูกใหม่ๆเลยอันนี้ผมเดินมารอบสองนะครับนี่ <laughs> สวยๆเลยนะครับ ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ ปลูกไว้บนคันนาเลยครับคุณผู้ชมครับนี่ ก็ถือว่าเป็น ต้นยางนาสวยๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูแล้วนะครับน่าจะเป็นการปลูกภายหลังเนาะนะครับส่วนนี้เนาะนะครับผมก็ลืมถามท่านเมื่อสักครู่นี้ว่าต้นไม้นี้อายุเท่าไหร่ผมถามแต่ว่าต้น ที่ปลูกตอนแรกนี่ครับ อายุเท่าไหร่ท่านบอกว่า3 ปีนะครับส่วนข้างนอกนี่ผมลืมถามนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับ ต้นยางนานะครับยางนานี่ ตรงนี้มีมะฮอกกานีด้วยครับคุณผู้ชม เนี่ย 2-3 วันก่อนฝนตกมาหนักเลยนะครับ น้ำก็เลยเยอะนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ ต้นยางนา ยางนายางนานี่มะฮอกกานีครับคุณผู้ชม ท่านดูแลดีนะครับ ต้นมันเอ็นท่านก็หาไม้ไผ่มานะครับ มาผูกไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันหักโค่นลงมานะครับ นี่ครับ เป็นซุ้มเลยนะครับ อนาคตต่อไปนี่เนาะ ถ้ามันโตขึ้นนี่นะครับคุณผู้ชมเราเดินไปก็จะบรรยากาศก็จะเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ ที่มันมี ร่มเงานะครับ เราเดินไปก็เราก็จะรู้สึกเย็นสบายมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ประทับใจประทับใจครับ แหม ครับผมอยากมีที่เยอะๆนะผมจะปลูกแบบนี้แหละนะครับเห็นแล้วมันชอบนะครับ พื้นที่สีเขียวนี่เนาะ ครับไม่ว่าจะเป็นไม้อะไรก็ตามแต่นะครับคุณผู้ชมครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไม้ยางนานะครับ แล้วแต่ ความต้องการของเรานะครับ ตอนนี้ผมไปศึกษามาผมมีความชื่นชอบไม้มะค่าแต้นะครับ ผมก็อยากปลูกไม้มะค่าแต้เยอะๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ ให้สามารถเอาเนื้อไม้ไปใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ แล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะครับ ไม้มะค่าแต้นี่นะ ไปปลูกในบ้านก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับ เสริมสร้างทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่อันนี้ตามความเชื่อเนาะนะครับ ความจริงก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเราอยู่กับร่มเงานะครับ อยู่กับต้นไม้นะครับ เราได้ให้โอกาสนกให้โอกาสมดแดงอะไรต่างๆมาอาศัยอยู่กับเรานี่ เราก็ถือว่าได้บุญนะครับ เราก็จะมีความสุขในตัวของเราเองอยู่แล้วนะครับ ปลูกต้นไม้ยังไงก็ดีเนาะคุณผู้ชมเนาะ อ่ะตรงนี้จะโตกว่าเพื่อนนะครับ ในโซนแถวนี้เนาะ ครับต้นไม้ก็จะสูงประมาณสัก4 เมตรได้นะครับนี่ ลมพัดมานะครับ ท้องฟ้าสีครามสดใสนี่อุ้ยนี่นะครับ ดูต้นนี้นะครับ ต้นจะไม่ใหญ่เท่าเพื่อนแต่ว่าใบดูสิครับ นี่ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก มันเลยนะครับ ใบเป็นมันเลยนะครับโอ้โห สวยงามครับคุณผู้ชมครับ ข้าวก็กำลังเขียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ สวยๆเลยนะครับ คุณผู้ชมสนใจนะครับ อยากจะมาชม สวนแห่งนี้นะครับ มาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ อยู่ที่บ้านถนนน้อยนะครับตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ท่านใจดีนะครับ ให้ เราสามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับ โอ้เห็นไหมครับ มันล้อเล่นลมนี่โอ้โห สุดยอดสุดยอดนะครับ ถือว่า ได้รับโอกาสอันดีนะครับ ที่ได้มาวันนี้ที่นี่นะครับ เนี่ยต้นน้อยๆเนี่ยวันนี้มันต้นน้อยนะต่อไปมันก็ต้นใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะสวยขึ้นเหมือนดังที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ฝั่งนู้นก็ปลูกนะครับคุณผู้ชมนู่น เป็นทิวแถวเหมือนกันนะครับ มีอีกหนึ่งแถวเนาะตรงนู้นนะครับ ข้างหลังต้นไม้ป่าก็จะเป็นสวนมันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีต้นไม้นะครับสวยๆเลยนะครับ อันนี้แหละที่ผมสนใจก็คือปลูกต้นมะพร้าวนี่แหละ ต้นมะพร้าวด้วยยางนาด้วยดอกกระเจียวอยู่ด้านล่างอีกโอ้ยสุดยอดสุดยอด อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่า มีความสุขนะครับ ได้มาชมต้นไม้นะครับ ผมจะปิดไว้ ปิดเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ผมจะปิดช่วงท้ายไว้กับต้นมะฮอกกานีใบมันๆต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่มากสวยมากนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ